สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS 1.8V นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 565,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตัว 1.8 นี้หายากมากนะคะ นานๆจะเข้ามาที่เพชรยนต์ทีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมหน้า minor change เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม2เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะอันนี้จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ดวงกลมๆใหญ่ ๆ เลยนะ ตรงกระจังด้านล่างนะคะ ติดไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ฟังก์ชันครบนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะ งามๆกันเลยนะ นี่ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ยางก็ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะ ยางปี 21 เลยนะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่งามๆกันเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งลงเทรลเลอร์มาวันนี้เลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะฝาครอบกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เอกลักษณ์ของตัวอัลติสเขาเลยนะ กระจกนะคะ ทุกบานกระจกแท้โตโยต้ามีโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้ได้รถไปพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้เป็นตัว 1.8 ด้วยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ งามๆกันเลยนะ รถของเรารับประกันนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.8 เนาะเขาก็จะมีในส่วนของกล้องถอยมาให้นะคะ กล้องมองหลังนะนี่ ติดกล้องมาให้พร้อมนะคะ กล้องจากโรงงานเลยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ นี่ได้รถคันนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ รายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 154,702 กิโลนะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆแบบนี้นะ ปรับได้ 360 องศา ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ หน้าจอนะคะคันนี้จะได้เป็นในส่วนของหน้าจอสัมผัสนะคะ นี่งามๆกันเลยนะคะ เครื่องเล่นDVD USB ได้นะคะแอร์ก็ได้เป็นแบบแอร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะคันนี้สวยงามมากเลยภายในตกแต่งเป็นโทนเบาะหนังสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะสภาพแบบสวยงามมากนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ตรงกระจกมองหลังนะคะ จะเป็นกระจกแบบออโต้นะคะ เพราะว่าคันนี้เขาจะมีกล้องหลังเนาะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบออโต้นะคะ คันนี้สวยงามนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ นานๆจะเข้ามาทีด้วยนะคะสำหรับตัว 1.8 นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่กว้างขวางนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระเนาะ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้เนาะตัว 1.8 อ่ะเขาก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พักแขนที่วางแก้วเหรอ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวนะเปิดออกให้แบบนึงนะ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดึงออกให้ แน่นมาก ได้แล้ว นี่ เป็นที่พักแขนได้นะคะ ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วให้นะคะ หรือว่าถ้านั่ง3คนก็พับขึ้นไปได้เนาะ นี่กว้างขวางนะคะ นั่งสบายๆนะคะ งามๆกันเลย มาดูด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆเลยนะคะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลยนะ นี่สวยงามมากนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้อลายอุปกรณ์แม่แรงอยู่ให้ครบนะคะ นี่ รอยซีลทางมะพร้าวสภาพเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานยังอยู่นะคะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านหลังสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ สภาพเดิมๆนะ ขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ รับประกันนะคะ ว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ สภาพภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพของรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพเลยนะคะ นี่จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ นี่ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติทางศูนย์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS 1.8V ปี 2018 นะคะ คันนี้นานๆจะเข้ามาทีด้วยนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย